ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายผลจบฤดูกาลพรีเมียร์ลีก โบนัสโค้ดเบ็ตที่ได้ร่วมทำนายผลการแข่งขันจากซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ในการจัดอันดับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ โดยมีการคาดการณ์แชมป์ การต่อสู้เพื่อไปเล่นฟุตบอลยุโรป และทีมที่ต้องต่อสู้เพื่อหนีตกชั้น จากรายงาน ตารางสุดท้ายที่คาดการณ์โดยซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ระบุว่า ทีมเชลซีจะจบที่อันดับ 7 ตามหลังคู่แข่งอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์คู่แข่งจากลอนดอนที่จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 6 ส่วนลิเวอร์พูลที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ซึ่งการคาดการณ์ครั้งนี้ระบุว่า หงส์แดงจะพลาดการแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2016-17 โดยพวกเขาจะจบอันดับที่ 5 ถัดมานิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะอยู่ในอันดับที่ 4 โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 3 และ 2 ตามลำดับ ส่วนอาร์เซนอลเป็นทีมเต็งในฐานะแชมป์ที่จะคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปี โดยปัจจุบันอาร์เซนอลนำแมนซิตี้อยู่ 5 แต้มในตำแหน่งจ่าฝูงหลังจากผ่านไป 19 นัด ขณะที่ท้ายตารางประกอบด้วยเซาท์แฮมป์ตัน เอฟเวอร์ตัน และบอร์นมัธถูกทำนายว่าจะตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ